ก็สวัสดีทุกท่านนะวันนี้ผมช่อง CFR Rider นะครับวันนี้เราจะพูดถึงการใส่ quickshifter นะผมของ RKH นะผมของพี่โบนะผมก็นั่นแหละครับเรามาใส่กันเลยนะซึ่งในคลิปนะผมคือจะถอดถังออกหมดเรียบร้อยนะใครที่ถอดถังไม่เป็นก็ถอดเบาะแล้วก็ถอดกาบข้างๆออกแล้วมันจะมี ให้ง้างเบาะขึ้นมาตรงแผงคอข้างหน้ามันก็ ถอดไม่ยากครับผมนะ เวลา service ก็ถอดถังนี่แหละครับจะได้ service กรองอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ นั่นแหละครับมาพูดถึงใส่ quickshifter นะครับสำหรับคนที่ใส่ quickshifter นะผมก็ ถ้าใครไม่เคยใส่ มันจะใส่ง่ายนะผมก็คือเสียบ ตรงจุดที่ มันรองรับตรงสีฟ้าน่ะถ้าผู้ชมเปิดถังมาจะมี จุกสีฟ้าแล้วก็ดึงตัวนั้นออกแล้วก็เสียบตัวนี้ไปแทนนั่นแหละครับเรียบร้อยก็เสร็จแล้วผม แต่ของผมมาดูที่ของผมเลยนะผมคือ จะมีจุดที่2จุดที่ผมชี้ให้ดูนะผม จุดแรกนะจะเป็นแบบใสๆนะผมก็คือ ดึงกลับมาใส่ที่เดิมนะผม แล้วก้อนที่2นะผมให้สังเกตนะมันจะมี ยางครอบสีดำๆนะผมก็คือ ผมก็ดึงกลับมาใส่ที่เดิมนะสำหรับคนที่ใส่ quickshifter แต่งมาก่อนนะที่มันต้องแปลงนะเดี๋ยวนี้ก็ทำออกมา มันเสียบได้เลยอ่ะนั่นแหละครับผมประมาณนั้นนะ ก็ประมาณนั้นแหละครับผมก็ใครที่จะใส่นะผมแนะนำเลย ทักหาช่างก่อนนะผมถ้าไม่ทักหาช่างนะผม มีสิทธิ์นะผมถ้าเสียบผิดจุดนะผมโอกาสจะ กล่องหลักเลยนะผมพังนะผม ก็ค่าเสียหายก็หลักหมื่นขึ้นนะครับผมบอกแค่นั้นแหละครับ ก็แนะนำนะผมก็ไม่เคยง้างเครื่องออกสักทีไม่เคยง้าง ถังออกนะผมก็เลยเป็นครั้งแรกด้วยนะผมก็อาจจะแบบงงๆหน่อยนะผมก็งมเป็น 2-3 ชั่วโมงอ่ะ มาแล้วนะผมก็ถ้าใส่เสร็จแล้วเปลี่ยนขาเกียร์ใส่ quickshifter เสียบปลั๊กจบแค่นั้นผม นะถ้าใครที่ยังไม่ค่อยรู้ก็ น่าจะมีคลิปสอนใส่อยู่นะของแบบเจ้าของร้านอ่ะ
นี่นะครับวิธีติดตั้งชิพเตอร์ 650R ตรงรุ่นนะครับ เรามาดูกัน เมื่อกี้นะครับ เราถอดปลั๊กอันนี้มาครับ อยู่ใต้ถังปลั๊กมันจะลอยไว้นะครับ จะเป็นปลั๊กสี น้ำเงินแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะออกมาจากรูนี้นะครับ เราก็ทำการลอดสายขึ้นมานี่ครับ แล้วเราก็ จัดการ เสียบมันเข้าไปเลย ปลั๊กเช็ดถือสีขาวกันนะ การ เสียบปลั๊กเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราก็เก็บสายซ่อนเข้าไปข้างใน แค่นี้เอง แค่นี้รถคุณก็จะใช้ชิฟเตอร์ได้ปกติแล้วนะครับ อันนี้คือชิฟเตอร์เสียบเข้าปลั๊กศูนย์เลยนะครับ วางถังแค่นี้แล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิม แล้วเราก็ประกอบขาเกียร์เป็นอย่างนี้นะครับชิฟเตอร์ใช้งานได้ปกติแล้ว นี่นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ Rkh Quickshifter ครับ ถ้ารถเกียร์เดิมนะครับเราก็มาแกะขาเกียร์กัน วิธีเปลี่ยนขาเกียร์650ถอดน็อตเบอร์12ตัวนะครับ นี้อาจจะต้องถอดลำบากหน่อยเพราะว่า มันใช้งานนานแล้ว ถอดมือลิงออกด้วยนะครับ มือลิงออก เอาแกนออกง่ายๆนะครับ
ตรงไหนมันเอาออกยากสุดของการถอดขา
ก็จะมีตรงนี้ถ้ามันแน่นนะ
ถ้าให้ดีก็ mark จุดไว้ก็ได้มะ
ไม่เป็นไรอันนี้เราขยับได้นิดหน่อยตอนนี้นะเห็นไหมพอมันใช้นานมันจะแน่น หน่อยนึง มันจะฝืดๆนิดๆเอาน้ำลายแตะๆหน่อยน่าจะลื่น
ใช่ป่ะ
ใช่
คนละอันป่ะ
อันนี้จะเป็นเกลียวซ้ายก็จะแกะยากหน่อยนะ โอเค อันนี้เราถอดก้านเดิมมาแล้ว เราก็ใช้น็อตเดิมของมันข้างซ้ายนะครับน็อตเดิมเกลียวซ้าย เด็ดไม่เด็ดขาด จะแน่นหน่อยเห็นป่ะไม่ได้ถอดนานขี้เกลือมันจะขึ้น โอเค อันนี้คือแกนเกียร์อันนี้คือตุ้มของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบนี้ครับ
ก็คืออันนี้ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้ครับเปลี่ยนเลย เราเปลี่ยน
ใช้ตัวที่ มีให้
อันนี้เป็นแกนเกียร์แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่ได้สักครู่
พอใส่เข้าไปปุ๊บ อันไหนอยู่บนไหนอยู่ล่าง
เรา
อันนี้ไอ
มีลิงอยู่ข้างบนเหมือนเดิมตุ้ม
ตุ้มอยู่ข้างบน
ใช่
บางคนใส่ผิดไปใส่ตุ้มอยู่ข้างล่าง
ใช่แล้วไม่เป็นไรได้หมด
เป็นไรไหมไม่เป็นไร อยู่ที่ชอบ
นี่นะครับเราก็จะมาประกอบประมาณนี้ เราก็ใส่เข้ารูไป รูสว่าน คลิปโดนแบนก็ตอนนี้แหละ เราก็มาจับสายออกก่อนนะครับ สายมันจะยาวหน่อยสายเซ็นเซอร์อันนี้ เราก็วัดความสูงของขาเกียร์ ให้เท่าระยะเดิมนี่นะครับนี่น่าจะเข้ากับระยะเดิมได้มือลิงไม่ได้ถอดมันจะแน่นอย่างเงี้ยครับ
ถ้าแน่นมากๆก็ค้อนยาง
คลายเอา ปากดันคลายดึงง้างหน่อย
เอาไขควงแบนเสียบเข้าไป
ง้างปากมันหน่อย
มันง้างได้
ใช่ครับ แล้วก็ขายมือลิงเข้าไปเหมือนเดิม รถไม่ค่อยได้ถอดมันจะฝืดๆหน่อย ใส่ให้แน่นนะครับ
สายสองเส้น
อันนี้เป็นสายเซ็นเซอร์นะครับ สายเซ็นเซอร์ เราก็ลากขึ้นมา ลากมันขึ้นมา ลากมันขึ้นมา
ประมาณนั้นนะผมแล้วก็ไปดูตอนที่หลังใส่เสร็จแล้วว่าเป็นยังไงนะผมนะ ไปชมกันเลยครับผม เดี๋ยวผมมา test quickshifter ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้คือรอบต่ำนะครับผม